เช้าๆนะครับ หลังจากที่พายุฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ขับรถมาพอดีนะครับผม แปลกใจนะครับ ว่าใครเข้าไปอยู่กับคำหมื่นนะครับ พอดีคนโต้งเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้านะครับ ขับรถมานะครับ ผมเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเห็นคนอยู่กับช้างตั้งแต่ ผมมองมาตั้งแต่นู้นนะครับ ผมขับทางนั้นนะครับ เห็นคนอยู่กับช้างครับ ผมก็เลยรีบขับมาดูนะครับ นึกว่าเป็นคนที่เขามาปลูกแตงโมนะครับ ที่แท้ก็เป็นน้องจ่อยเองครับ เพราะว่าปกติน้องจ่อยนี้ไม่เคยมานะครับ ตั้งแต่คำหมื่นมาอยู่หลักกับหนุ่มนะครับผม จะเป็นอาทิตย์แล้วน้องจ่อยไม่เคยมาเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับมานะครับ พอดีผมเพิ่งตัดหญ้ามาครับนี่ ผมตัดหญ้าเต็มคันรถมาเลยนะครับผม ขับรถมารีบมาครับ กลัวว่าจะมีคนเข้ามาเล่นช้างครับ ตื่นมาแต่เช้าครับ ปกติมาแต่ช่วงเย็นนะครับ จะมาช่วงเย็นช่วงเช้าไม่ค่อยมานะครับ สงสัยวันนี้ตื่นทันนะครับ สวัสดีครับพี่กุ๊กน้องขยันนะครับผม ทำให้เราอดตกใจไม่ได้ครับ ด้วยครับว่า ใครที่ไหนมาหาช้างนะครับ ดูสาวของเรานะครับผม หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับผม ดีนะครับที่เป็นดินทรายครับ ถ้าเป็นดินเหนียวนี่งานนี้ก็คงหนักนะครับ แต่ว่าอยู่กับน้ำมูลครับ สบายครับ อาบง่ายล้างง่ายครับ เดี๋ยวเราไปตามน้องจอยกันครับ น้องจอย
ครับ ครับ
เป็นจะไดขึ้นได้มากหมดนี่
มันขยันครับ
ฮะ
ก็เลยได้มา
ทุกวันไปไหน
นอนอยู่บ้านครับ แล้วก็เอาขันเงินครับ
ไปเลี้ยง
ซอยหมู่เขาครับ
ไปเลี้ยงขันเงิน
ครับ
โอ้โห วันนี้เราแปลกใจมากเลยครับ ผมตื่นขึ้นมา ขับรถมาดีๆเห็น คนเก็บขยะหลักคำหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่เราก็อดตกใจไม่ได้ครับ น้ำก็ขังเล็กน้อยนะครับ ฝนตกก็สภาพนี้ครับผม นะครับ น้ำก็จะขังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคำหมื่นนี่นะครับถากให้เป็นแอ่งนะครับ ผมแล้วพอจะได้เล่นตมเล่นโคลนนะครับ ผม นี่ครับก็ตามสภาพเลยครับ ผม เขาจะขุดให้เป็นแอ่งนะครับ ผมเป็นแอ่งเป็นหลุมนะครับ เพื่อจะให้น้ำขังนะครับ เขาจะได้เอามาใช้อาบ ไล่แมลงไล่กันยุงกันแมลงนะครับ สัญชาตญาณของช้างเขาจะรู้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มาแต่เช้าหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เราต้องรีบมาดูแต่เช้านะครับ เผื่อหลุดเผื่อขาดได้นะครับ เพราะว่าเวลาช้างโดนน้ำฝนนี่จะเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลยนะครับผม จะร่าเริงนะครับ คำหมื่น สวัสดีจ้าเร็ว จ้าก่อน บนหัวก็บนหัวนะครับ ดูไม่ได้เลยครับ เล่นเข้าไปแม้กระทั่งตานะครับ ดูครับ ดินทรายดินอะไรเข้าตาเข้าอะไรหมดเลยนะครับ ไม่มีของฝากนิ่งเลย ของฝากยังไม่สุกนะครับ ของฝากยังไม่สุกนะครับ เลยยัง เดี๋ยวรออีกไม่นานคำหมื่น เดี๋ยวก็ได้กินของอร่อยหวานๆแล้ว พอดีเลยครับ วันนี้จะไม่ได้กลับไปกลับมานะครับ พอดีให้น้องจอยเก็บขยะเสร็จแล้วก็จะให้น้องจอยขึ้นคำหมื่นไปที่หลักเลยนะครับ ไปที่หลักตรงที่อยู่ข้างๆกระท่อมนะครับ เพราะว่าทุกวันคนโต้งจะได้เดินกลับมาเอาคำหมื่นนะครับ เอาหญ้าไปไว้แล้วก็จะได้เดินกลับมานะครับ ไปไหนนั่น เจ้าน้องภูมิไปไส
ภูมิ พ่อเขาบ่ให้มาแล้ววะครับ
บ่ ไปเฮ็ดนาบ่
นั่นแหละวะครับ
ช่วงนี้ช่วงดำนานะครับ กวดมาใส่กองพี่ เพิ่งมาช่วงเย็นนี้มาได้กี่วันแล้วคนจอย
มา
2 วัน
ได้ 2 มื้อแล้วครับ
2 มื้อ ครับ โอ้ <laughs> ช่วงเช้านี่ก็เป็นเช้าวันแรกเลยครับ ไม่แปลกใจได้ไงครับผม มาแต่เช้าเลยนะครับ มาก่อนเราอีกนะครับ เมื่อคืนไม่รู้นอนตอนไหนนะครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับ ฝนตกตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหยุดตกตอนไหนนะครับ ไม่รู้ว่าคำหมื่นจะได้นอนตอนไหนนะครับ ช้างนี่จะชอบนอนหลังฝนตกนะครับ ช่วงฝนตกนี่จะเล่นโคลนนะครับ เล่นน้ำฝนนะครับผม ก็หลังจากที่ ฝนหยุดก็ค่อยจะนอนนะครับผมน่าจะ ฝนน่าจะ น้องจอยรู้ไหมฝนหยุดตกตอนไหน
บ่ฮู้ครับ
โมโหแล้วเหรอ
ครับ
น่าจะไม่ ถึงเที่ยงคืนมั้งครับผมน่าจะตก สักชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยครับ แต่ว่า ลมแรงครับเมื่อคืนลมแรง ตอนกลางคืนเจ๊กินหญ้าไหม กินครับผม แล้วก็ต้นสับปะรดมาให้กินนะครับนี่ แล้วก็ แต่ว่าเป็นต้นหญ้าครับมันจะกินดีกว่านะครับ เหลือแต่ ต้นสับปะรดนะครับ ช่วงกลางคืนนี้ก็กินนะครับผม แบบนี้ดีครับเป็นดินทรายเวลาเราวางหญ้าวางอะไรช้างจะ เขาเรียกว่า จะมีพื้นที่เยอะนะครับจะไม่เละเหมือนดินเหนียวนะครับ ตรงที่เราผูกใต้สะพานนี่จะเป็นดินเหนียวนะครับบางวันตรงที่เวลาฝนตกเรา วางหญ้าให้เขากิน จะเละนะครับ แต่นี่ดีนะครับผมน้ำไม่ขังแล้วก็ไม่เละด้วยครับเป็นดินทรายนะครับ แต่ก็เสียอย่างเดียวก็คือไม่มีร่มนะครับอยู่ใต้สะพานถึงจะดินเหนียวแต่ว่า หลังนี้ก็ไม่เปียกฝนนะครับ เพราะว่าเป็น มีร่มเงาใต้สะพานนะครับเวลาฝนตกฝนอะไรเราก็ สบายใจนะครับแต่พื้นที่ตอนที่เขายืนใต้สะพานนี้จะ แฉะนะครับผมจะแฉะเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ เอาทรายไปใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามี บนสะพานจะมีร่องนะครับจะเป็นร่องปล่อยน้ำ ลงมาครับเป็นรูก็เจาะรูเพื่อจะปล่อยน้ำลงมาจากบนสะพานนะครับ แล้วพอดีน้ำก็ ไหลลงมาตรงที่ช้างเราผูกพอดีนะครับก็เลย ทำให้เละนะครับ เราก็ขึ้นไปปิดรูแล้วนะครับผมปิดรูแล้วก็ ปิดรูข้างบน แต่เราไม่ได้เอาปูนเอาอะไรปิดนะครับเราก็แค่เอา ผ้าเอาอะไรไปยัดนะครับเอาถุงพลาสติกไปยัดนะครับก็ ซึมได้เหมือนเดิมครับแต่ถ้าเราไม่ให้เขาซึมน้ำจะขังอยู่บนสะพานนะครับ จะเดือดร้อนเราอีกนะครับผม แบบนี้ดีครับพื้นที่ดีแต่ว่า ไม่มีร่มเงานะครับตอนกลางคืนนะครับ อยู่ใต้สะพานนี้ก็เหมาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมช้างเราก็อยู่ธรรมชาติปกตินะครับปกติของช้างก็จะอยู่ธรรมชาติ ตากแดดตากฝนก็เป็นเรื่องของปกติของช้างนะครับ ดูท่ายืนแบบนี้อีกแล้วนะครับ ไม่มีของกินนะครับผม คำหมื่นนี้ยังรักษามาตรฐานได้ดีครับผม หุ่นยังเหมือนเดิมครับ มี FC ท่านหนึ่งนะครับผมเข้ามานะครับ บอกว่าไม่ได้ดูคำหมื่นนานแล้ว แต่ว่าคำหมื่นยังเหมือนเดิมนะครับ ผมยังเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมยังอ้วนยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคำหมื่นนี้รักษามาตรฐานได้ดีมากเลยนะครับ น้องจอยมียิ้มใส่คำหมื่นด้วยครับผม ยิ้มเป็นยัง
เยี่ยมครับ
<laughs> เดินผ่านคำหมื่นยิ้มใส่คำหมื่นทุกครั้งนะครับ น้องจอยไม่รู้เป็นอะไรครับผม ถ้าเขาอยู่คนเดียวกับช้างนะครับ ถ้าไม่มีเรานะครับ เขาจะไม่รู้จะทำอะไรครับ เข้าไปพูดกับคำหมื่นนะครับ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรกันนะครับ สองคนเขานะครับ จะเข้าไปหาคำหมื่นแล้วก็ไปพูดกับคำหมื่นนะครับ ปกติเป็นผมจะเดี๋ยวผมจะ หาเวลาหาโอกาสที่จะแอบถ่ายน้องจอยให้ดูนะครับ เวลาเขาอยู่คนเดียวนะครับ เวลาเขามาหาช้างก็จะเข้าไปพูดกับช้างสองคนนะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แซวน้องครับผมก็พูดหยอกน้องล้อน้องครับเพราะว่าน้องก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ เดินเข้าไปจับงวงแล้วก็พูดกับคำหมื่นนะครับ บางครั้งก็มีไปจูบงวงบ้างครับ ผมเพราะว่าน้องก็รักช้างนะครับ
มันบ่มีหยังเฮ็ด
<laughs> บ่มีหยังเห็น ดึงมาก่อนดึงมาก่อนจะฟังให้ท่านดึงมาก่อนเออดึงมาเลยนั่นแหละดึงมาทีละน้อยก็ได้มันหนักนั่นแหละมาเรื่อยๆต้นสับปะรดเก็บยากอยู่แล้วเนี่ยยามมื้อเช้าฝนตก <coughs> ไปไหนช่วงบ่ายไปไหน
มื้อนี้ก็สินอนอยู่กระท่อมครับ
บ่ว่างๆมาซอยลูกพี่นี่แหม
กะสิได้มาซุมื้อล่ะครับ เพราะหมู่เขามาแล้วครับ
เออ ลูกพี่อยู่คนเดียวเก็บหลักสองหลักเก็บบ่ทันแล้วลูกน้องบ่มาซอยเนาะ ปกติเราจะอยู่กับน้องจอยเมื่อก่อนเราจะให้น้องจอยเก็บหลักตอนกลางคืนผมก็จะเก็บหลักตอนกลางวันนะครับผมช่วยกันนะครับ เพราะว่าเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะพาคำหมื่นไปกินน้ำอาบน้ำนะครับ ช่วงนี้เราก็หลังๆมาพักนี้ก็ผมอีกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยครับ น้องไม่มาก็ดีครับ เพราะว่าเราอยู่กับตัวผู้ด้วยครับ เวลาขึ้นผสมเวลาอะไรเผื่อลงมา เวลาเขาทำภารกิจไม่สำเร็จเขาอาจจะโมโหนะครับ ช้างตัวผู้อาจจะหงุดหงิดนะครับ เผื่อเวลามีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะได้เอาตัวรอดได้ทันนะครับ ถ้ามีอยู่แค่เราตัวตามลำพังนะครับ ถ้ามีน้องมีอะไรก็ น้องมาเราไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับ ผมสั่งอยู่ไกลๆนะครับ สั่งอยู่ที่กระท่อมท่าทรายเราเลยครับ ไม่ให้เข้าไปใกล้ตรงที่คำหมื่นทำภารกิจนะครับ เพราะว่าอันตรายมากๆครับ ให้อยู่ห่างให้ไกลที่สุดนะครับ ไม่อยากให้เขามาใกล้นะครับ อันตราย นิ่งเลยคำหมื่น เก็บขยะเสร็จแล้วเราก็จะให้น้องจอยนะครับ ผม แก้หลักคำหมื่นไปย้ายไปหลักตอนกลางวันกันนะครับ เข้าร่มแล้วนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สะอาดยังลูกพี่
สวัสดีครับ
สะอาดยังลูกพี่
สาดแล้ว ดึงดี